สวัสดีค่ะ พี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งบรรยากาศค่ะ เพราะว่ามื้อนี้ก็วันที่ 26 แล้วเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็นัดเข้าบ้านพักวันที่ 27 เป็นมื้ออื่นนะคะ ก็มื้อนี้ก็เป็นแบบว่าอิหยังก็ ช่างเพิ่นมาแบบตั้งเวทีแล้ว พร้อมที่จะซ้อมสิออกงานรอบนี้แล้วนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งบรรยากาศกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็มาหลายแล้วนะคะ ค่ะพี่น้อง นี่ก็คือบรรยากาศนะคะ การเข้าบ้านพักนะคะ รวมตัวสิออกงานแล้วสิซ้อมนะคะ เพราะก็เวทีก็สิจะถ่ายใกล้เพิ่นบ่ได้แน่นะคะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดงานอยู่นะคะ มันอันตราย เฮาไปใกล้บ่ได้เนาะค่ะพี่น้อง ก็ถ่ายแบบว่าส่ำนี้เอานะคะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากนะคะ เจ้าภาพว่าคนใดที่มีงานมีการจั่งใดก็ติดต่อหมอลำนามวิหคได้เลยเด้อค่ะ เข้าไปในเพจหมอลำนามวิหคนะคะ อยู่ที่นั่นสิมีเบอร์โทรติดต่อพร้อมนะคะพี่น้อง ก็ลองโทรหาหัวหน้าเบิ่งเด้อค่ะ เริ่มต้นที่ 180,000 บาทนะคะ แล้วก็ฝากติดตามช่องนี้พร้อมด้วยค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งพร้อมนะคะพี่น้อง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ จากน้องยูกิเอง <laughs> เพื่อสมมุติว่าแบบเฮ็ดคลิปอยู่บ้านซื่อๆก็สิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะคะ เพราะว่าพี่น้องบอกว่าอยากเบิ่งเบื้องหลังพร้อมว่ายูกิเฮ็ดอีหยังแหน่จั่งซี้แหมค่ะ เดี๋ยวก็สิพยายามถ่ายลงให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย